สวัสดีตอนเช้านะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะมาพบกับช่อง VR เกษตร Channel อีกแล้วนะคะ ไม่ได้ลงคลิปนานเลยค่ะ เพราะว่าอยู่ในช่วงที่เป็ดกำลังผลัดขนนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มไข่ทยอยไข่กันเยอะแล้วนะคะ ประมาณสัก2 อาทิตย์ได้แล้วนะคะ แต่ก็ยังน้อยอยู่นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดู เป็ดเนาะว่าจะไข่เยอะหรือเปล่านะคะ ไปดูกันเลยนะคะ สิ่งที่เราเตรียมตอนเช้าวันนี้นะคะ ก็จะมีนี่เลยตะกร้าใส่ไข่นะคะ แล้วก็ข้าวเปลือกนะคะ ตอนเช้านี้ก็จะให้อาหารแบบง่ายๆไปก่อนนะคะ ตอนเย็นก็จะมีเป็นหัวอาหารเสริมไปด้วยค่ะ เดินมาเรื่อยๆนะคะ เล้าเป็ดเราอยู่ไกลจากบ้านมากๆนะคะ นี่เลย อากาศตอนเช้าอะค่ะ เย็นสบายมากค่ะ ค่อนข้างหนาวมากกว่านะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะปล่อยพวกปลานะคะ มีปลาดุกปลานิลนะคะ แล้วก็ ยังมีหอยเชอรี่อยู่นะคะ ยังปล่อยให้อยู่ตรงนี้อยู่ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็จะเป็น ยังไม่ใช่สระนะคะ จะเป็นนาที่เราขุดลึกลงไปอะค่ะ น้ำก็เลยขังนะคะ ขังตั้งแต่ ฝนตก หนักช่วงนั้นก็ยังขังอยู่นะคะ ยังไม่ลดลงเลยนะคะ ตรงนี้เราให้เป็ด ไว้ให้เป็ดเล่นนะคะ ไว้ให้เป็ดเล่นน้ำ นี่ไงเล้าเป็ดนะคะ เสียงเป็ดร้องดังมาก นี่เลยค่ะ เราปล่อยเป็ดออกมาแล้วนะคะ กำลังกินกันเลย แล้วเราก็จะเข้าไป เก็บไข่เป็ดกัน 1 ฟองอยู่ไหนคะ มีไง จะได้เยอะไหมคะวันนี้ 2 3 4 5 6ค่ะ มีอีกไหมคะ กดดูเนาะ หมดแล้วนะคะ ได้6ฟองแล้ว มุมอื่นบ้างนะคะ แอบไข่ไว้ตรงไหนอีกไหมเอ่ย เด็กๆแอบไข่อีกไหมคะ ไม่มีหรอ เดี๋ยวเราดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็ชอบไข่เหมือนกัน แต่ก็ไม่เห็นไข่อีกแล้ว โอ้โห ตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหม ไข่เยอะเลย ไข่หลายฟองเลยค่ะ ได้กี่ฟองแล้ว อ่ะ ไม่นับแล้วค่ะ อุ๊ย อุ่นๆอยู่เลย ไข่ร้อนๆอยู่เลยอ่ะ เหมือนเพิ่งฟัก เอ้ย เหมือนเพิ่งออกไข่ ค่ะ ถ้าได้เลี้ยงเป็ดแล้วมันมีความสุขแบบนี้นะคะ คือเราได้มาเก็บไข่ทุกวันเลย ใหญ่ไหม ถือว่ายังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ กด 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 อ่ะ ไม่มีแล้ว อ่ะ ดูรังต่อไปค่ะ ขอให้มีอีกนะคะ ขอให้มีอีก หรือว่าสายๆน้องอาจจะไข่อีกก็ได้ค่ะ เพราะเมื่อวานก็ ไข่เพิ่มให้อยู่ อีก5ฟอง อ่ะ ลุ้นรังสุดท้าย กดไปไม่มีอะไรเลยค่ะ อ่ะ ว่าไม่มีแล้ว โอเคค่ะ มีเท่านี้นะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย เดี๋ยวเราจะให้ดูเป็ดอายุ2เดือนนะคะ เราเอามาเลี้ยงรวมกับแม่เขานะคะ เพราะว่าเหลือแค่2ตัวนะคะ อยู่ไหนนะ ก็จะมองเห็นง่ายอยู่นะคะ อายุ2เดือนหรือยัง ยังไม่ถึง2เดือนนะคะ1เดือน20วัน เดี๋ยวหาก่อนนะคะ อยู่ไหนเอ่ย เมื่อกี้เห็นอยู่นะ โอเค มันดูยากแล้วค่ะ ตัวนี้ไม่ใช่ ขอเดินไปดูกันนะคะ เดินไปดูกัน เป็ด2เดือนของฉันอยู่ไหนคะ เด็กๆอยู่ไหนเอ่ย น้องที่ยังตัวเล็กตัวน้อยอยู่นะ แต่ถ้าดูแบบมองเผินๆก็อ๋อ อ่ะ ให้เห็นละ ปั๊บปั๊บใจเย็นๆอย่าเพิ่งวิ่งอย่าเพิ่งวิ่ง มองไม่เห็นน่ะ อ่ะ ตามนางไป ตามนางไป มีอยู่2ตัวค่ะ มีอยู่2ตัว มีอยู่2ตัวยังหาไม่เจอเลย มาเลี้ยงปนกันแล้วหายาก แต่ก็จะดูออกอยู่ค่ะว่า นี่ปะ ไม่ใช่ละ นั่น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  เวลาขึ้นบกเนี่ยจะชัดเลยว่าเป็นตัวไหน อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆย่องไปหานะคะ นี่เลย นี่ตัวนี้ ตัวนี้หนึ่งนะคะ อีกตัวหนึ่ง อันนี้คือหนึ่งนะคะ อีกตัว อีกตัว อันนี้ก่อน อีกตัวอยู่ข้างบน นี่อีกตัวอยู่ข้างบน กำลังก้มๆอยู่นั้นนะคะ นั่นแหละ คือเป็ด2เดือนนะคะ ดูไม่ออกนี่นี่ไง เป็ด2เดือนค่ะ เป็ด2เดือน ไม่ถึง2เดือนพูดผิด แล้วอีกตัวอยู่ไหนจ๊ะเมื่อกี้ นั่นไงคะ กำลังก้มๆอยู่เหมือนกัน ตัวใหญ่เร็วมากเลยนะคะ ใครจะเลี้ยงเป็ดนี่มาแล้ว 1 2นะคะ นี่2ตัวนี้เลย ให้ดูระยะไกล เนี่ยจะโตเท่าแม่แม่พ่อพ่อแล้วค่ะ คือหายากมากเมื่อกี้ ถ้าอยู่รวมๆกันดูไม่ออกนะคะ นี่เลยนี่เลย2ตัวนี้นะคะ2ตัวท้ายเนี่ย กำลังก้มๆเงยๆเดินน่องๆไปแล้วนะคะ โอเค อยากแยกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่มีกรง ให้ขังเลยเนี่ย พอไปอยู่กับเนี่ยฝูงเยอะๆกลมกลืนค่ะ กลมกลืนนึกว่าเป็ดใหญ่ เดี๋ยวปล่อยให้เป็ดเขาเล่นน้ำไปก่อนนะคะ เดี๋ยวประมาณสัก ช่วงบ่ายๆนะคะ เราไม่ได้ให้อาหารเขาแล้วเนาะ เราก็จะปล่อยให้เขาหาอาหารเองนะคะ อยู่ด้านหลังนะคะ ที่เป็นนา มีน้ำขังอยู่นะคะ ต่อนะคะ เดี๋ยวเรามานับไข่เป็ดกัน ว่าได้กี่ฟอง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12 13 14 15 ว้าว วันนี้ได้5ฟองนะคะ เดี๋ยวเรารอดูตอนเที่ยงก่อนว่าเขาจะออกไข่อีกไหม เพราะมันจะมี เป็ดอยู่ชุดหนึ่งที่จะออกไข่ตอนกลางวันนะคะ ไม่กลางวันหรอกประมาณสัก 9 โมง 10 โมงเนี่ย เขาจะเข้าไปไข่อีกรอบหนึ่งนะคะ เมื่อวานก็คือเข้าไปไข่ได้อีก5ฟองนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ เพื่อนๆคะถ้าชอบอะค่ะ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กับเจ้าของคลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ